บ้านชายนันท์สวัสดีครับวันนี้ผมขอพาทุกท่านมาพบกับตัวสินค้าใหม่นะครับ ของบริษัทอินโนคอนนะครับ ในชื่อแบรนด์โตโร่นะครับอันนี้แบรนด์โตโร่ตัวนี้จะเป็นใบตัดนะครับ ใบตัดขนาดสี่นิ้วนะครับอ่า อันนี้คือหน้าตาของแพ็กเกจมันนะครับกล่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่า นี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่า ซึ่งในกล่องตัวนี้กล่องนึงเนี่ยจะมีจำนวนห้าสิบใบนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าหน้าตาของใบตัดมันเป็นยังไงนะครับ อ่า เนี่ยเจ้าตัวใบตัดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าจะมีแบรนด์โตโร่นะครับตัวเนี้ยใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า แล้วเขาใช้กับอะไรอ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟังอีกทีนะครับผม อ่า สำหรับใบตัดโทโร่ตัวเนี้ย ของเราเนี่ยออกแบบมาเพื่อตัดเหล็กแล้วก็สแตนเลส นะครับตัดได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ อ่า นะครับอ่า คุณสมบัติเด่นของมันก็คือ สามารถ ตัดสแตนเลสแล้วไม่ดำนะครับก็คือมันไม่มีผงเหล็กผสมนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตะข่ายป้องกันการแตกนะครับ สองด้านนะครับจะมีตะข่ายแบบนี้นะครับอ่าสองด้านนะครับ เนี่ยตัวนี้จะป้องกันการแตกเวลาช่างไปทำงานนะครับ จะทำให้ช่างมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับอ่า เพิ่ม safety ให้กับช่างนะครับอ่า จะประมาณนี้นะครับซึ่งความหนาของใบก็จะประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับอ่า แล้วก็ รูตรงนี้นะครับประมาณสิบหกมิลนะครับอ่ารูที่เราจะไปกบไปประกบกับตัว แผ่นไอตัวลูกหมูนะครับอ่าแล้วก็ diameter ข้างนอกของของใบเนี่ยจะประมาณ หนึ่งร้อยห้ามิลนะครับอ่าตามมาตรฐานนะครับตรงนี้ตัวนี้จะตัดคมอ่าตัดคมตัดไวแล้วก็ ตัดได้ทนนะครับอ่าตัดได้นานนะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับอ่าได้ใช้ในงานตัดเหล็กตัดสแตนเลสนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและ เครื่องมือการเกษตรนะครับก็สามารถ แวะเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้านบ้านชยนันท์นะครับ ที่ตั้งจะอยู่ตรงสี่แยกตลาดสดบลบือนะครับจังหวัดมหาสารคามเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ หรือจะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับติดตามสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ผ่าน Facebook หรือ YouTube อ่า Facebook จะชื่อบ้านชยนันท์ by ชยนันท์ก่อสร้างนะครับส่วนตัวช่องทาง YouTube จะเป็นชื่อบ้านชยนันท์นะครับอ่าเราจะมีการรีวิวสินค้าและแนะนำสินค้าใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ